ไม่เคยพูดถึงพระองค์นั้นแต่อยู่ๆพระองค์นั้นมาพูดทำเป็นปากดี เออมาพูดในลักษณะของอะไรนะ เออมนัสสึกไปแล้วทิศมนัส เออปากดีก็ต้องได้รับกรรมอย่างนั้นแหละอย่างว่า
มนัสสึกไปละอืมก็เป็นการดี ก็ได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างนะคุณมนัสนะ นั่นแหละปากอ่ะมันเป็นเพราะปากคนอ่ะ ปากตัวเดียวนะมันทำให้คนรักก็ได้มันทำให้คนเกลียดก็ได้นะ คราวนี้ไม่มีผ้าเหลืองห่อหุ้มกายก็จะเที่ยวไปปากดีใส่ใครล่ะ เออ ระวังด้วยนะเครื่องป้องกันที่ดีที่สุดคือผ้าเหลืองนะผ้าเหลืองหลุดไปแล้วนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคันเนี้ย ตั้งใจตั้งหน้าทำมาหากินนะ อืม ดีแล้วแหละ ลูกผู้ชายอ่ะ ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าเราทำผิดเราก็จะเป็นเหมือนกันเนี่ยแหละ อืม เราก็ต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรอยู่ คราวนี้เดินหน้าเตรียมสูบไปเลยอยากเรียกร้องอะไรเรียกไปเลยเต็มที่เลย ไม่มีใครเขาว่าแน่นอน อืม คนเรามันต้องรู้
กำกำลังมีเรตติ้งไงเรตติ้งและทีนี้ใช้ปากไม่รู้เรื่อง <laughs> ทั้งๆที่ลูกตถาคตไม่เคยไปยุ่งไงนะระวังนะอย่าคิดว่าการไม่มีผ้าเหลืองอะไรพระไอ้เหล่านี้ระวังให้หน่อยระวังหน่อยนะอย่างเช่นอาตมาไม่มีผ้าเหลืองคลุมอ่ะพระเหล่านี้ระวังปากหน่อย <laughs> เดี๋ยวเวลาเดินบิณฑบาตจะเอาของไปถวายให้จนกินไม่ไม่ไหวนะ <laughs> นะระวัง <laughs> นะเออเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำกันนะทุกรูปแบบกับการที่เรา เราสละตนเองได้สละแม้กระทั่งเพศนักบวช หรือเราสละอะไรก็ได้แต่เรา ลาสิกขามาแล้วเราก็รักษาในศีลนะรักษาในในสิกขาบทต่างๆเหมือนกับตอนที่เราบวชอย่างเงี้ยเพราะเราบวชมานานและเราปฏิบัติมาด้วยนะเราเข้าใจว่าเราควรประคองตนอย่างไรและต่อไปเราจะได้บวชอย่างไรต่อนะตามกาลเวลา นะเออพระอุทัยที่กำลังออกดังๆอ่ะคือไปดังให้ถูกที่นะอย่ามาดังผิดที่กับลูกตถาคตนะ เออ <laughs> อย่ามาดังผิดที่กับลูกตถาคตยิ่งลูกตถาคตไม่เคยยุ่งนะการุณาอย่ามายุ่งและคิดว่าเออไม่มีผ้าเหลืองแล้วนี่ให้รักษาตัวเองเมื่อก่อนผ้าเหลืองคุ้มกันอยู่ระวังนะคนพูดระวัง <laughs> การไม่มีผ้าเหลืองนี่แหละเอาเท้าไปยัดปากพระเหล่านั้นได้ <laughs> เออไม่อยากพูดหยาบนะ แต่ว่าคือเราไม่เคยยุ่งอ่ะอยู่ๆมายุ่งอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันก็สมควรสักหน่อยนะพระอุทัยอะไรอาจารโรอะไรอะไรไม่รู้แหละ <laughs> นะก็โพสต์ไว้หน้าเฟซนั่นแหละ อย่าทำปากดีนะรีบออกมาขอโทษด้วยยิ่งดีนะเพราะว่า ถ้ารู้ว่าอยู่วัดไหนอ่ะมีโอกาสจะแวะไปใส่บาตรเอาดิ นะ คือที่พูดไปอ่ะคือลูกตถาคตไม่เคยไปยุ่งนะกับพระอุทัยรูปเนี้ย เพราะฉะนั้นอย่ายุ่งผิดที่ นะอย่ายุ่งผิดที่ อย่าคิดว่าไม่มีผ้าเหลืองแล้วไม่ปลอดภัยไม่ใช่นะปลอดภัยปลอดภัยกว่าที่ผ้าเหลืองคลุมอยู่ด้วยซ้ำไป <laughs> นะ เออ นะวางไว้ด้วยนะไอ้พระอุทัยอะไรนะ ที่ไป พยายามออกมา ต่อต้านอยู่กับ อ่าหลวงพ่ออะไรนะ อุเทนใช่ไหมมหาอุเทนอะไรอ่ะ นั่นแหละ <laughs> นะอย่าผิดที่นะ อย่าผิดที่ นะใครใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนช่วยบอกหน่อยพยายามเข้าไปดูเฟซอยู่ว่าเอ๊ะเฟซนี้มันอยู่ที่ไหนอะไรอย่ากดเข้าหาไม่เจอไม่รู้ว่าใช้ชื่อเฟซอะไรกันแน่นะ นั่นแหละคือกดยังไม่เจอพยายามพันลับพยายามไล่หาอยู่ถ้าใครรู้ใครเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย <laughs> ช่วยช่วยบอกมาหน่อย นะเดี๋ยวจะซื้อของไป พาญาติโยมไปประเคนของเวลาใส่เดินบิณฑบาตอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรหรอกนะ คือคือบางครั้งบางครานี่พระเราอ่ะมันไม่รู้เรื่องภายในศาสนาจริงๆแล้วพอคนไหนออกมาในการพูดความจริง พระเหล่านั้นอ่ะมันรับไม่ได้ <laughs> เพราะตัวเองไม่กล้าพูด <laughs> เออไม่กล้าพูดเออ แต่เอาเถอะสติปัญญาของเขามีแค่นั้นเขาไม่รอบรู้อะไรและเขาคิดว่าเออการพูดของเขานี่ เออเป็นการมา ด้อยค่าต่อพระที่ออกมาในการปกป้องศาสนาแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเอาไปเป็นเครื่องมือเพื่อการชูเรตติ้งให้สูงเขาคิดว่าเออเขากำลังดังหารู้ไหม <laughs> เดี๋ยวเถอะเวลามีปัญหาขึ้นมาฝั่งที่เขาเอาไปปั่นให้เรตติ้งสูงเขาไม่ได้ช่วยนะ <laughs> นะ เออเขาไม่ได้ช่วยนะ เออ ก็ตักเตือนไว้อะนะตักเตือนเอาไว้ ไม่ใช่เป็นอะไรต่อไป สู้ต่อไปครับ อาจารย์ <laughs> ยังเรียกอาจารย์อยู่ <laughs> เอาก็ถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปกันนะแล้วก็หลายๆคนเดี๋ยวสมาชิกที่นัดกันเอาไว้ว่าประชุมตอนหกโมงนะเดี๋ยวมีประชุมพูดอะไรกันสักหน่อยแต่เป็นสมาชิกที่ ที่ไว้คือคบกันมานานแล้วไว้ใจกันได้แบบสุดๆถึงเชิญเข้าไปในห้องนั้นถ้าใครไปแอบเชิญมาไม่ได้ต้องทางนี้อย่างเดียว <laughs> เเดี๋ยวลองคุยอะไรกันสักสิบนาทีในรายการประชุมนะแต่ทุกคนก็เดี๋ยวก็จะได้ทราบข่าวกันนะถ้าเป็นจังหวะที่ควรเอามาเปิดเผยได้ในการประชุมนะ เอาละวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะอย่างไร เราก็ต้องทำหน้าที่กันเหมือนเดิม อย่างเช่นผอ.ประพันธ์ก็ทำหน้าที่เราก็ช่วยเหลือกัน เออลูกตถาคตมาอยู่ในชุดนี้แล้วถ้าเราทำหน้าที่อะไรเราก็ช่วยเหลือกันเหมือนเดิมมันแหละนะเราอยากขายข้อมูลกันนะอยากขายข้อมูลกัน เออ อย่าทำนะเพราะสิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ส่งผลดีหรอกนะมันเป็นผลลบที่จะทำให้พวกเราเนี่ย มันเป็นอุปสรรคของการทำงานนะนะ <laughs> เออหลายๆคนก็รู้สึกหดหู่แต่อย่าไปหดหู่เถอะนะ คือลูกตถาคตยังคิดอยู่อย่างนี้นะคิดว่าเอ๊ะตัวเองก็ยังเป็นพระอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> จริงๆนะเออ <laughs> มันคิดอยู่อย่างนั้นจริงๆนะ คือในจิตในใจมันทำข้อวัดของมันเป็นปกติของมันอะไรเงี้ยคือเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับอะไรคือคือมันติดนิสัยมาแล้วนะนิสัยจากการฝึกกันนะเอาแล้ววันนี้ก็เวลาน่าจะพอสมควรนะเดี๋ยวจะได้นัดประชุมกับท่านสมาชิกที่นัดกันเอาไว้นะเออและก็พอเข้าใจกันนะมีอะไรก็คอยติดตามข่าวสารข้อมูลและก็ต่อจากนี้ไปอาจจะทำคลิปแต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคือเดี๋ยวจะทำคลิปอะไรหรือแจ้งข่าวอะไรไป ไปแบบต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นก็เอาละวันนี้ก็เวลาพอสมควรนะแม่ก็ขอกล่าวถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยกันทุกรูปทุกนามนะครับกับผมและก็หากกับผมได้ล่วงเกินหรือส่วนใดประการใดไปก้าวกับผมก็กราบขอขมาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกนามนะครับและก็ ขอ <laughs> ขอความสุขความเจริญนะกับทุกคนนะท่านสมาชิกที่เคยติดตามและเคยเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดมานะทำอะไรเราก็ปีใหม่นี้แล้วเราก็คิดว่าเราพยายามสร้างจิตใจให้มีความสุขกันเออถือว่าเป็นวาระปีใหม่เราก็ยอมรับปีใหม่ของโลกแต่เราก็อยู่กับครอบครัวทำอะไรกันเตรียมพร้อมในการที่จะอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขซึ่งกันและกันนะเอาละวันนี้ก็ ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ